TTT ครั้งที่ 1 The Pink และ Lion Mall บันทึกประวัติศาสตร์สู่เส้นทางพันล้าน ในระหว่างวันที่ 17-18 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมาที่ The Pine Resort อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี องค์กร The Pink ร่วมกับบริษัท Lion Mall ได้จัดการอบรมในหลักสูตรพัฒนาศักยภาพความเป็นผู้นำ Train the Trainer หรือ TTT ครั้งที่ 1 โดยมีนักธุรกิจระดับผู้นำขององค์กร The Pink เกือบ 300 คน เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ คุณระพีพัฒน์อินทมาศประธานองค์กร The Pink กล่าวว่า องค์กร The Pink มีเครื่องมือในการทำงานให้ประสบความสำเร็จได้ โดยใช้ระบบ 6 วงกลมสู่ความสำเร็จ ซึ่งมีวงกลมที่ 5 คือ TTT ซึ่งเป็นหลักสูตรการอบรมพัฒนาศักยภาพความเป็นผู้นำเพื่อให้นักธุรกิจสามารถบริหารทีมงาน ซึ่งเป็นเครือข่ายใต้สายงานให้เติบโตได้อย่างยั่งยืน คุณพีรวัฒน์งามพาณิชย์กรรมการผู้จัดการบริษัทไลออนมอลล์ได้กล่าวว่า บริษัทสนับสนุนการทำงานของนักธุรกิจทุกองค์กร ทุกทีมงาน ทุกสายงานที่เป็น partner ของบริษัท โดยการวางแผนงานกิจกรรมหลักของบริษัทไว้ตลอดทั้งปี เพื่อให้ partner สามารถจัดกิจกรรมเฉพาะของแต่ละทีมได้โดยไม่ทับซ้อนกัน และองค์กร The Pink ก็เป็นแบบอย่างที่ดีในการดูแลช่วยเหลือกันระหว่างสมาชิก ซึ่งบริษัทยินดีที่จะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ กิจกรรม TTT เป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างให้นักธุรกิจสามารถทำงานร่วมกันเป็นทีม ด้วยลักษณะกิจกรรมย่อยที่หลากหลาย ภายใต้บรรยากาศที่ผ่อนคลายสนุกสนาน แต่แฝงด้วยสาระในการทำงานร่วมกันเป็นทีม ที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในการทำงานจริง และในช่วงกิจกรรมสันทนาการ ได้มีการร่วมเฉลิมฉลองวันคล้ายวันเกิดให้กับผู้นำและนักธุรกิจที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์อีกด้วย ซึ่งสร้างความสนุกสนานและความประทับใจให้แก่สมาชิกที่เข้าร่วมกิจกรรมเป็นอย่างยิ่ง กิจกรรม TTT จะมีขึ้นเป็นประจำในแต่ละช่วงเวลาตลอดทั้งปี เพื่อสนับสนุนให้สมาชิกได้ขยายเครือข่ายให้เติบโตได้อย่างยั่งยืน